งานกินข้าวแดงแล้วกัน
ค่ะ
ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมเนี่ย pain point มันคือ รายได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงที่จะทำให้ รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในภาคเหนือให้มากนะคะเราก็เลยมาวางทิศทางเลยคือประกอบกับดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เล่ามาว่าภาคเหนือมีความพร้อมอะไร ภาคเหนือมีจุดเด่นอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วก็เอามา blend ร่วมกับว่าเทรนด์ของ การท่องเที่ยว
เชี่ยวชาญโดยขาดมืออาชีพ โดยเฉพาะแหล่งงบประมาณเนี่ย เรามาช่วยเหลือ เราให้คำแนะนำให้คำปรึกษาด้วยมาเที่ยวแล้วไม่มีความปลอดภัย ผมคิดว่าไม่ตรงวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุด ส่วนในเรื่องของ
หนึ่งเพราะว่าในวันนี้ที่เราจัดมาบรรยากาศแบบแคมปิ้งแบบนี้เนี่ยเพราะว่านะคะในวันนี้ที่มาร่วมกันเปิดฤดูการท่องเที่ยวภาคเหนือในวันนี้ อาจจะแบบผิดคิวนิดนึง
17 จังหวัดในภาคเหนือนะครับมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ
งานเราเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภาคเหนือประจำปี
เดินสักนิดหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ เพราะว่ามีไอ้นั้นมาค่ะ power bank มา
ถึง 1 มกราคมนะครับผมท่านใด โอ้ยจะดีเหรอ
ถามจริงพิธีกรชายได้อะไรจะบอกคืออะไร
รสชาติ
ผมต้อง
อันนี้เหรอคะ
ครับผม
อันนี้ดีค่ะกลิ่นหอมกลิ่นเปลือกส้มไหมคะ
โอ้ยแจกจริงด้วย
มันสดชื่น
ครับผมมาร่วมสนุกกันได้
อันนี้รีวิวได้นะครับ
เหมือนของเอก
อร่อยไหม
อุ้ยอันนี้ผมเคยไป DIY ทำ
หอมอ่ะกลิ่นมันหอม
ใช่ครับไปเป็นสี
แล้วแกถ่ายสาวๆก่อนที่จะถ่ายหนุ่มๆข้างหลัง
ถ่ายรูปเหรอคะ
เนาะ
โอเคทีเดียวพอ
ท่อส่งวัสดุ ออกไปนอก
เพิ่มถ้าเป็นสีใหม่ๆ
เหมือนแก่นมะกรูดอะลงทุนไปแล้วแบบให้ชาว
ร่วมมาก็ป้องกัน เรื่องนี้